สวัสดีครับคุณอยู่กับเซียนล้มโต๊ะช่องทางที่เปรียบเหมือนเพื่อนมาช่วยคิดวิเคราะห์บอลรอดชัวร์นะครับเพราะพวกเรามีเฉลยอิงจากสถิติที่ผ่านมาก็รู้อยู่แล้วว่าพาบวกทุกวันแน่นอนและท่านใดครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเซียนล้มโต๊ะซึ่งมีแนวทางแบบ VIP แจกให้ฟรีทุกวัน แอดไลน์กันมาได้เลยครับที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ ย้ำนะครับ เอส พี แอล สองสี่ อย่าลืมมีแอดนำหน้าเรามีแนวทางเด็ดๆเป็นตัวเลือกให้ท่านทุกวันครับผมเอาละครับมาลุยแนวทางประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายนกันบอลยุโรปยังคงมีเตะกันประปราย กัลโช่ เซเรีย อา ลาลิก้า เอเรดิวิชี่ซึ่งเหมือนเดิมครับคู่แรกเนี่ยเป็นทีเด็ดของ VIP เซียนล้มโต๊ะในศึกเบลเยียมโปรลีก อาร์ ดับเบิลยู ดี โมเลนบีกเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูนิยงแซงกิลุสแฮนดิแคปแรกยูนิยงแซงกิลุสเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า สถานการณ์ในลีกเบลเยียมตอนนี้ครับเจ้าถิ่นอยู่อันดับ เก้า เจ็ด นัดเก็บไป สิบเอ็ด คะแนนในขณะที่ทีมเยือนแซงกิลุสอยู่อันดับ สี่ เจ็ด นัดมี สิบสาม คะแนนเรามาดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับเจ้าถิ่นโมเลนบีกชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ในขณะที่ทีมเยือนชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ต่อกันด้วยผลงาน ห้า เกมเหย้าของเจ้าถิ่นพวกเขาชนะ สาม แพ้ สอง ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของแซงกิลุสพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ตัดมาที่ Head to Head ที่ทั้งสองทีมเจอกัน โมเลนบีกชนะครั้งเดียวแซงกิลุสชนะ สี่ ตัดมาที่ความพร้อมของทั้งสองทีมครับเจ้าถิ่นโมเลนบีกสามารถจัดนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้ครับพวกเขาจะมาในแผน สาม สี่ สาม แนวรุกก็จะมีมิคาเอลไบลอน มัตทาเก กับดิโค ดาอิลลี่และมีมิดฟิลด์ตัวแอสซิสอย่างซาเวียเมอร์ซิเออร์ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานแนวรับชาวญี่ปุ่นโคกิมาชิดะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นพวกเขามาในแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง หน้าคู่ใช้โมฮัมเหม็ดอามูรายืนหน้าคู่กับกุสตาฟนิลสัน และก็มีตัวรุกประจำทีมครับคือลาแซอามานีและผมรู้นะว่าหลายคนรออยู่อยากได้ทีเด็ด VIP คู่นี้จากพวกเราซึ่งแน่นอนครับเราจะส่งทรรศนะคู่นี้ไปให้ใน ไลน์ แอด แอท เอส พี แอล สองสี่ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้า แอท เอส พี แอล สองสี่ เราจะส่งแนวทางคู่นี้ไปให้ก่อน สามทุ่ม แอดไลน์ไปเลย มาต่อกันในคู่ที่สองครับตอนเที่ยงคืนในลีกตุรกีครับเป็นเฟเนบาเช่เปิดบ้านรับการมาเยือนของอิสตันบูลบูยูเซกแฮนดิแคปแรกเฟเนบาเช่เหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า สถานการณ์ในลีกตอนนี้ครับเฟเนบาเช่อยู่อันดับสองรองจ่าฝูง ห้า นัดพวกเขาชนะรวดเพียงแต่ว่าแข่งน้อยกว่าจ่าฝูงอย่างกาลานัดเดียวครับในขณะที่ทีมเยือนครับอิสตันบูลบูยูเซกพวกเขาอยู่อันดับสิบเจ็ดปีนี้ผลงานไม่ดีเลย ห้า นัดชนะแค่นัดเดียวเพิ่งเก็บได้ สาม คะแนนเท่านั้นเรามาต่อกันด้วยผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าถิ่นเฟเนบาเช่ชนะรวด ห้า นัด ในขณะที่ทีมเยือนแพ้ถึง สี่ ชนะแค่นัดเดียว และต่อกันด้วยผลงาน ห้า เกมเหย้าของเฟเนบาเช่ก็ยังดูดีมีสไตล์ครับ ชนะรวดทั้ง ห้า นัดเหมือนกัน ในขณะที่ทีมเยือนอิสตันบูลพวกเขาชนะ สอง แพ้ สาม ตัดมาที่ Head to Head ห้า นัดหลังที่เจอกันปรากฏว่าเฟเนบาเช่ดีกว่าชนะไป สาม อิสตันบูลชนะ สอง ไม่เคยเสมอกันใน ห้า นัดล่าสุด เรามาต่อที่ความพร้อมของทั้ง สอง ทีมครับ เฟเนบาเช่จะอดใช้งานเจงกิสอึนแดกับรูอันเปเลส สอง คนครับ ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนอิสตันบูลจะอดใช้เอ็ดการ์ อี เอ ทัศนะคู่นี้ครับ เจ้าถิ่นเฟเนบาเช่ฟอร์มต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ พวกเขาชนะมา ห้า เกมติด ไม่มีสะดุดเสมอหรือแพ้เลย ซึ่งแน่นอนครับ นัดนี้มีผลกับเฟเนบาเช่พวกเขาต้องชนะเท่านั้น เพื่อขึ้นไปยึดจ่าฝูงของลีก อีกทั้งได้เล่นในบ้านตัวเองครับ สถิติเกมเหย้าก็โหดสุดๆ ห้า เกมเหย้าที่ผ่านมาชนะรวดและยิงไปถึง สิบหก เม็ด ในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างอิสตันบูลบูยูเซกครับ ปีนี้ภาพรวมถือว่าผลงานย่ำแย่สุดๆ อยู่อันดับ สิบเจ็ด อยู่ในโซนตกชั้น ห้า นัดหลังพวกเขาชนะแค่นัดเดียวครับ และแพ้ไปถึง สี่ เกมนี้มาเยือนทีมอย่างเฟเนบาเช่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่เก่งในบ้านครับ มั่นใจเลยว่าทีมเยือนไม่สามารถแบ่งแต้มกลับไปได้ ภาพรวมยังไงแล้วเฟเนบาเช่ดูเหนือกว่าหลายขุม ด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมา หนึ่งจุดสองห้า ครับ อยู่ต่อเฟเนบาเช่ถูกทาง สกอร์ที่คาดเฟเนบาเช่ชนะ สามต่อศูนย์ มาต่อกันในคู่ที่ สาม ครับ ตอนตีหนึ่ง เอ แซด อักมาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฮราเคิล แฮนดิแคปแรก เอ แซด อักมาเหนือกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า สถานการณ์ในลีกสูงสุดฮอลแลนด์ตอนนี้ครับ เอ แซด อักมาอยู่รองจ่าฝูง ห้า นัด พวกเขาชนะรวด เก็บได้ถึง สิบห้า คะแนน ในขณะที่ทีมเยือนเฮราเคิลครับ อยู่อันดับ เก้า ห้า นัด เก็บได้ เจ็ด คะแนน เรามาดูผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นอักมาชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ในขณะที่ทีมเยือนเฮราเคิลชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ต่อกันด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของอักมาพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใคร ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของเฮราเคิลพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ Head to Head ห้า นัดหลังที่เจอกันปรากฏว่าอักมาชนะไปถึง สี่ ครับ ทีมเยือนอย่างเฮราเคิลเคยชนะแค่ครั้งเดียว เรามาต่อกันที่ความพร้อมของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นอักมาปีนี้ถือว่าฟอร์มโหดมาก ห้า นัด เก็บไปถึง สิบห้า คะแนนเต็มๆครับ เทียบเท่ากับ พี เอส วี เกมนี้พวกเขามีนักเตะเจ็บคนเดียวครับ ก็คือแม็กมีดิงกองหน้าดาวรุ่ง นัดนี้พวกเขาจะมาในแผนเก่ง สี่ สาม สาม โดยจะใช้วานเจลิส ฟาฟริดิส ดาวซัลโวของทีมครับ ที่ตอนนี้ซัดไปแล้ว เจ็ด ลูกในลีก ยืนหน้าเป้า และก็มีมิดฟิลด์ตัวสำคัญครับ ดานนี่เดวิด คอยช่วยทั้งเกมรุกและเกมรับในแดนกลาง ในขณะที่ทีมเยือนครับ ผลงานปีนี้อยู่กลางตารางนะครับ ห้า นัด เก็บไป เจ็ด คะแนน มีนักเตะเจ็บ สอง คนก็คือ นิโคไลลอเซนที่เจ็บยาวกับจิมส์ฮอนแคมป์ส่วนหน้าที่เจ็บข้อเท้าครับ นัดนี้พวกเขาจะมาในแผน สี่ สาม สาม เหมือนกัน โดยที่ใช้เอมิลฮานสัน ตัวความหวังของทีมครับซัดไปแล้ว สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ในลีก ยืนประจำการเป็นหน้าด้านซ้ายครับ ทัศนะคู่นี้ครับมันไม่ยากเลยต้องอิงเจ้าบ้านอยู่แล้ว พวกเขามีดีทั้งเกมรุกและเกมรับ ซัดไปแล้วถึง สิบห้า ประตูครับ และเสียเพียงแค่ สอง ลูกเท่านั้น ในลีกปีนี้ถือว่าโหดมากๆ ผิดกับทีมเยือนครับที่เป็นทีมที่เสียประตูง่าย และจบสกอร์ไม่คมสักเท่าไหร่ นัดนี้ สอง ลูกมีแน่นอนครับสำหรับอักมาต่อรอลุ้นแค่ลูก สาม ลูก สี่ ว่าจะมาตอนไหนแค่นั้นเอง มั่นใจเจ้าบ้านถล่มไม่เกรงใจใคร สกอร์ที่คาดเอแซอักมาชนะเฮราเคิลสามต่อศูนย์ มาต่อกันในคู่ที่ สี่ ครับ ในศึกกัลโช่ เซเรีย อาอิตาลีตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า เจนัวเจอกับ อาร์ เอส โรม่า แฮนดิแคปแรกโรม่าเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า สถานการณ์ในลีกตอนนี้ครับเจนัวอยู่อันดับที่ สิบหก ห้า นัด พวกเขาเก็บได้เพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้น ในขณะที่ทีมเยือนอย่างโรม่าอยู่อันดับ สิบสาม ห้า นัด เก็บได้เพียง ห้า คะแนน เรามาดูผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นเจนัว แพ้ สาม เสมอ หนึ่ง ชนะ หนึ่ง ในขณะที่โรม่าแพ้ สอง ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และต่อกันด้วยผลงาน ห้า เกมเหย้าของเจนัว พวกเขาชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ในขณะที่ทีมเยือนอย่างโรม่าผลงาน ห้า เกมเยือน พวกเขาชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง และในส่วนของ Head to Head ห้า นัดหลังที่เจอกัน น่าสนใจสุดๆครับ เจนัวไม่เคยเอาชนะโรม่าได้เลย เสมอกัน หนึ่ง และเป็นโรม่าครับที่ชนะถึง สี่ ครั้ง โขกขย่มชัดเจน เรามาต่อที่ความพร้อมของทั้ง สอง ทีมครับ เจนัวจะอดใช้งานอารอนมาติน ในขณะที่โรม่าจะอดใช้งานคริสมอลลิง เรนโตซานเชส กับแทมมี่อับราฮัม และทัศนะคู่นี้ครับผลงานโดยรวม ห้า นัดหลังทั้งคู่เนี่ยไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เลย แต่ถ้าหากดูฟอร์ม สาม เกมล่าสุดครับ เจนัวเนี่ยแพ้ไปถึง สอง เสมอ หนึ่ง ไม่เจอกับคำว่าชนะครับ ซึ่งแตกต่างจากโรม่าครับที่ สาม นัดหลังพวกเขาชนะ สอง นะ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครและซัดไปถึง เก้า เม็ด ตอนนี้ลูกากูกลับมาอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจครับ เริ่มยิงประตูได้ต่อเนื่อง สี่ นัด สาม ประตู แม้ว่าเกมนี้ครับโรม่าจะไปเยือนบ้านเจนัวก็ตาม แต่ว่าฟอร์มการเล่นช่วงนี้โรม่าดูเหนือกว่าชัดเจนครับ และเมื่อดูจากสถิติ Head to Head ห้า นัดหลังที่พบกัน โรม่ากินนิ่มครับชนะไปถึง สี่ เสมอกันครั้งเดียว เจนัวไม่เคยชนะได้เลย และด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาเบาบางแค่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ ผมมั่นใจว่าโรม่าไม่แพ้อยู่แล้ว แย่สุดคือคุณเสียหู แต่เกมนี้ผมมั่นใจครับว่าโรม่าชนะแบบสบายๆครับ สกอร์ที่คาดก็คือเจนัวแพ้โรม่า ศูนย์ต่อสอง มาต่อกันในคู่ที่ ห้า ครับ ตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า เอสเตลล่าเจอกับบราก้า แฮนดิแคปแรก บราก้าเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า สถานการณ์ในลีกตอนนี้ครับ เอสเตลล่าเจ้าถิ่นอยู่อันดับ สิบสาม หก นัด พวกเขาเก็บได้ ห้า คะแนน ในขณะที่ทีมเยือนอย่างบราก้าอยู่อันดับ หก หก นัด เก็บได้ สิบ คะแนน เรามาต่อกันที่ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีม เจ้าถิ่นเอสเตลล่าชนะนัดเดียวนะครับ แพ้ สอง เสมอ สอง ในขณะที่บราก้าชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง และต่อกันด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของเจ้าถิ่น พวกเขาชนะนัดเดียวเหมือนกันแพ้ถึง สาม เสมอ หนึ่ง ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของบราก้าชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง และในส่วนของ Head to Head ครับ เจอกันครั้งเดียวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ แบบจืดชืด ต่อกันด้วยความพร้อมของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นเอสเตลล่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานมานซู ปราการหลังที่ติดโทษแบนเพียงคนเดียวครับ พวกเขาจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยที่ให้ตาบาเลสครับยืนเป็นหน้าเป้า พ่วงด้วยเลโอยาบา กับโรนันเป็นแนวรุกฝั่งซ้ายขวาครับ โดยที่มีเลโอนาร์โดซินวาเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางครับผม ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนบราก้าครับ ไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเลยเรียกว่าพร้อมสุดๆ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรุกพวกเขาใช้ไซมอนบันซ่า ริคาโดฮอตากับอาวาโดดาโล และก็มีอัลฟองโซเฟอร์นันเดสด้วยครับ ส่วนแนวรับครับจะได้ประกันหลังตัวเก่าอย่างโจเซ่ฟอนเต้ลงเป็นตัวจริง คู่นี้ครับเอสเตลล่าเนี่ยเวลาได้เล่นในบ้านค่อนข้างจะเสียประตูยากก็จริงครับ แม้ว่าสถิติเกมเหย้าของพวกเขาจะไม่ค่อยดีก็ตาม แต่พวกเขามักจะแพ้ไม่ขาด ในขณะที่ฝั่งบราก้าเองครับ ก็ออกสตาร์ทปีนี้ได้ผิดฟอร์ม แต่ว่าเกมล่าสุดพวกเขาสามารถอัดจ่าฝูงบาวิสต้าไปได้ สี่ต่อหนึ่ง ความมั่นใจโมเมนตัมของทีมน่าจะกลับมาบ้างแล้วครับ แถมสถิติเกมเยือนของพวกเขายังดูโดดเด้งเก่งกระโดดสุดๆ เอสเตลล่าอาจจะเหนียวก็จริงครับ แต่เมื่อพวกเขาเจอกับทีมใหญ่เมื่อไหร่เนี่ย มักจะเป็นฝ่ายที่แพ้ตลอด ด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มั่นใจครับว่าบาก้า บุกมาชนะเอสเตลล่าได้แน่นอนอยู่แล้ว ต่อ รอลุ้นกินเต็มเม็ดสองเท่านั้น สกอร์ที่คาดเอสเตลล่าแพ้บาก้า ศูนย์ต่อสอง ปิดท้ายในศึกลาลิกาสเปนครับ ตอนตีสองครึ่งโอซาซูน่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดแฮนดิแคปแรกแอตมาดริดเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า สถานการณ์ในลีกลาลิกาตอนนี้ครับ โอซาซูน่าเจ้าถิ่นอยู่อันดับที่ สิบสอง หก นัด เก็บได้เพียง เจ็ด คะแนนครับ ในขณะที่ทีมเยือนอย่างทัพตราหมี พวกเขาอยู่อันดับ ห้า ห้า นัด เก็บไป สิบ คะแนน เรามาต่อกันที่ผลงาน ห้า เกมล่าสุดของทั้ง สอง ทีม เจ้าถิ่นโอซาซูน่าชนะนัดเดียว เสมอ สอง แพ้ สอง ในขณะที่แอตมาดริดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ต่อกันด้วยฟอร์ม ห้า เกมเหย้าของโอซาซูน่าไม่ดีเลยครับ พวกเขาไม่ชนะใคร แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง ในขณะที่ฟอร์ม ห้า เกมเยือนของทัพตราหมี ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดครับก็คือ Head to Head ห้า นัดหลังที่เจอกัน ซึ่งเจอกันไม่เกิน สอง ปีที่ผ่านมาครับ ปรากฏว่าแอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายที่ชนะรวดครับ โขกขย่มอยู่ข้างเดียวเลย แล้วเรามาต่อกันที่ความพร้อมของทั้ง สอง ทีมครับ เจ้าถิ่นโอซาซูน่าอยู่ข้างล่างของกลางตารางครับ ตอนนี้เขามี เจ็ด คะแนน แพ้ไปแล้ว สาม นัดจาก หก เกมลีก เกมนี้ครับจะอดใช้งานนักเตะสารพัดประโยชน์ครับที่บาดเจ็บก็คือจอห์น มอนกาโยล่า เล่นได้หมดครับทั้งมิดฟิลด์และแบ็คขวา รวมถึงดาโก้บราชนันมิดฟิลด์ที่ซีซั่นนี้ยังไม่ได้ลงเล่นสักนาทีครับ พวกเขาจะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับ โดยจะใช้อันเตบูดิมี่ยืนหน้าเป้า ปีกซ้ายขวาก็จะเป็นเอเซกิเอลอาบิลากับไอมาโอโลส ในขณะที่ทีมเยือนตราหมีครับ แข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ หนึ่ง เกม พวกเขาแข่งไป ห้า นัดมี สิบ คะแนน มีนักเตะบาดเจ็บหลายคนเลยครับ ทั้งโทมัสเลอมา มิดฟิลด์ตัวเก่ง ปาโบบาริออส ดาวรุ่งที่ล่าสุดยิงใน ยู ซี แอล ไปแล้ว รวมถึงโรดิโกเดปอล มิดฟิลด์แชมป์โลก และก็มีซากลาโชยุนคูประการหลัง เลียนิโดมันดาวาที่เจ็บยาว และล่าสุดครับเป็นอังเคลคอเรอาที่ได้รับบาดเจ็บในเกมที่ผ่านมา นัดนี้พวกเขาจะมาในแผน สาม ห้า สอง ครับ อัลบาโร โมราตาที่ซัดไปแล้ว ห้า ประตู จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ผนึกกำลังคู่กับอองตวนกริสมัน ในตำแหน่งกองหน้าครับ ทัศนะคู่นี้ครับ ฟอร์มมันโคตรสวนทางกันสุดๆเลย แบบไม่ต้องเก่งให้เสียเวลา ล่าสุดครับ ตราหมีเพิ่งเอาชนะชุดขาวมา สามต่อหนึ่ง หยุดสถิติชนะรวดของเรอัลมาดริดเอาไว้ได้ครับ กำลังใจทีมตอนนี้มั่นใจแบบล้นเหลือ และพวกเขาเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นทีมที่เคี่ยว เสียประตูยากสุดๆ เพิ่งเสียไปแค่ ห้า ประตูในเกมลีกครับ บวกกับโอซาซูน่าเนี่ยเจ้าถิ่นเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยครับ อีกทั้งสิ่งที่มันใสที่สุดก็คือ Head to Head ห้า เกมหลัง แอตมาดริดชนะโอซาซูน่าทุกนัดครับ และยิงไปถึง สิบ เม็ด เสียแค่ประตูเดียวเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันชี้ชัดครับ ด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาแค่ ศูนย์จุดสองห้า แอตมาดริดชนะชัวร์อยู่แล้วครับ และผมคิดว่าชนะเกิน หนึ่ง ลูกด้วยซ้ำ สกอร์ที่คาด โอซาซูน่าแพ้แอตมาดริด ศูนย์ต่อสอง และทั้งหมดครับก็คือแนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้จากพวกเราเซียนล้มโต๊ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ พวกเรายังมีทีเด็ดพร้อมเสิร์ฟให้คุณทุกวันอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับทีเด็ด VIP ยังรอพวกคุณอยู่ที่ แอท เอส พี แอล สองสี่ ย้ำนะครับ แอท เอส พี แอล สองสี่ เท่านั้น คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี